สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ
I feel it in the earth.
อยู่กับรายการ MA RANG POP CAST นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เราก็อยู่กับ
Smell it in the air.
เกมเอ่อ LEGO The Lord of the Ring นะครับ
Much that once was
ซึ่งเมื่อกี้ผม cast ไปแล้วแต่ว่ามันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยต้องมา
is lost.
cast ใหม่
Who remember it.
นะครับ ก็ผมซื้อมาในราคา สองร้อย ทูนะครับ
It began with the forging of the great rings.
ก็ ถูกดีนะ เพราะว่ามันลดราคาเยอะมากเลย
Three were given to the elves,
เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่กี่วันที่ผ่านมา
inner, wisest and fairest of all beings.
มัน ลด ลดกระฉูดเลยที่เกี่ยวกับเลโก้นะ ผมก็เลยซื้อมา จากร้านเอ่อ
To the dwarf rings,
BuyGamesteam นะ ต้องขอขอบคุณที่เขาอุตส่าห์ลดราคามาให้ผมได้ลองซื้อมันเล่น
great-minded, craftsmen of mountain dwarves.
มันน่าเล่นมาก และภาพมันก็สวยดีนะครับ
And nine,
เล่นได้สองคนแล้วสามารถเล่น จอยได้อีกต่างหากนะ
nine rings were gifted to the race of men,
ไม่ใช่ไม่ใช่
who above all else
เออ
desire power.
ผมอยากเล่นมากเลย ผมก็เลย อดใจไม่ไหวต้อง
For within these rings was found the strength and will to govern each race.
ซื้อมาเล่นแล้ว ก็ช่วงนี้นะครับ วอซี ลด ราคาจากเอ่อสิบสี่ เหรียญเหลือ สามจุดเจ็ดห้า เหรียญนะครับก็ไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านนะ
But they were all of them the seed for another ring was made.
BuyGamesteam นะครับ สามารถซื้อได้วันนี้ เลยนะ วันนี้วันเดียวที่ว่ามันจะลดราคา
In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom,
หรือไม่ก็สั่งจองไว้ก่อน ก็ได้นะครับรีบๆซื้อเลยเดี๋ยวหมด
the Dark Lord Sauron forged in secret
หรือไม่ก็รีบๆจองก็ได้ จ่ายในแบบว่าว่า
a master ring
เก้า สิบสองใบหรือในราคารวมๆ
to control all others.
แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สามารถไปเอ่อแอด
One ring
คุยกับพี่เขาแล้วก็ บอกเกมที่จะซื้อได้เลยนะครับ
rule them all.
เกมนี้ก็ราคาย่อมเยาหลายเกมมีโปรโมชั่น
But there were some who resisted.
เรียกได้ว่าแทบทุกสัปดาห์หรือบางทีก็ทุกวันเลย เลยนะสำหรับเอ่อพวกแบบโปรโมชั่น
A vast alliance of men and elves marched against the armies of Mordor,
พวกนี้ แอดมินใจดีมากเลยครับขอบคุณ
and on the slopes of Mount Doom, they fought
ที่ ลดเกมให้พวกผมได้ซื้อกันเล่นกันนะฮะ
earth.
thank you หลาย เดี๋ยวผมอาจจะใส่เว็บไซต์ของเอ่อของร้านเขาให้นะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทให้เฮียแกหน่อย ได้สู้หรือยังนะ อืมอืมเอา Head Attack โอ้โหรวย รวยเบลย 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 อ๋ออ๋ออ๋อก็มันก็เหมือนกับพวกแบบภาคแบทแมนอะไรเนี้ยนะ แต่ว่าผมว่าภาพสวยกว่านะ จริง สวยกว่าในเพย์ทูอีก นี่ก็ภาคเป็นภาคที่ไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายนะ โอโอมิโตมิโตแม่ทำออกมาได้เจ๋งดีเหมือนกันนะครับ สำหรับระบบต่างๆที่เพิ่มมาเข้ามาในภาค The Lord of the Ring ภาคนี้ถือว่าทำมาได้ทับใจมากเลย ทับใจเลย ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีพิเศษสำหรับเกมนี้ เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ สามารถเล่นสองคนได้นะครับ ถ้าสังเกตจากเอ่อตรงหัวใจด้านขวา มันจะให้กดเอ่อ เอฟ สอง สามารถเล่นสองคนได้เล่นจอยได้แหละ ถึงว่านะน่าจะเล่นได้ สำหรับจอย ใครที่มีจอยก็ลองเทสดู อ่า ออกไปเลย ตูม กลายเป็นโกโก้ครันช์ไม่ใช่ อืม นี่ไง ได้แล้วเว้ย ทุกภาคนี้ก็ต้องมีเนี่ยแหละครับ สำหรับแบบนี้ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนร่างนะครับ ส่งจิตใจได้อย่างกับ อื้อหือ พ่อผี เอ้ย ไม่ใช่ อย่าง อย่างกับ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ หมอผีอะไรประมาณนี้ โคตรเท่ครับพี่น้องครับ เอ่อ กล่องมามันเหมือนโดนฝังอยู่นะ แล้วก็มาตีเสา หลังจากที่การบ้านเสร็จแล้วก็รู้สึกเหมือนโล่งใจขึ้นมานิดนึงนะครับ ว่าสามารถเล่นเกมได้อย่างสบายใจหายห่วง พร้อมที่จะเล่นแหลกแจกโชคทองเลยทีเดียว เอ่อ อืม อย่างโหด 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 โต้อะเฮ้ย ไม่ ชักกระเพลินนะ
Victory was near.
เอ่อ อ่า เหมือนสมัยเอ่อพระเจ้าตากสินอะไรประมาณนี้
But the power of the ring
อืม
could not be undone.
ไม่มีซับไตเติลหรอวะ ตัวตัวเบลอเลย แหวน แหวนแหวนหรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้โห เอาจริงเหรอพี่น้องครับ เอาจริงเลยครับพี่น้องครับ ไหวเลย เอาจริงเหรอ ไปก็ได้เว้ย ไปหมูเฮา มา มาเดี๋ยวเฮ้ย มาเดี๋ยวเฮ้ย โอ้สู้ตัวตัวแบบนัวเนียด้วย อืมหลบได้ ทุกอนุของยายพระ ไม่เอ้ย โอ้อะ อืม ไม่ ไม่โดนหรอก ว่าวแบบ อุ๊ หัวใจ อืม ด้วยความหน้าเงินเราต้องเก็บเงินไว้ก่อน อู้ อู้ โดนปะวะ อืม เล็ดรอด วิธีฆ่ามันมีไหม เอ้ย อ้อ ติดแล้วเว้ย เยี่ยมเลยครับ เยี่ยม กากว่ะ เออ ตรงนี้ทำอะไรได้หรือเปล่า ไม่น่าทำอะไรได้ มันต้องมีวิธีทำอะไรกับกองนั้น แต่ผมไม่รู้ ผมก็เลยต้องเอา อืมได้เว้ยเอาเดี๋ยวเว้ย มามาโอ้ว้าวว้าว ว้าว มีอะไรไหม มีอะไรไหมขอเก็บตังค์หนึ่งนะแจ๊ ยังยังอีกยัง อืมฟาดมาก ค่อนข้างที่จะใช้เวลาสูงนะในการที่จะเก็บมัน เฮ้ย อืมโดนไปนี่น้ำตาเช็ดหัวเข่าเฮ้ยช่วยมั่งเลยเฮ้ยอืมตบอัดหน้าเลยเฮ้ยโอ้โหง้างสุดแขนนะง้างสุดแขนนะ ง้างสุดแขนใช่ไหมฮะง้างสุดแขนนะเออออกแนวไม่เข้านะเมื่อกี้ หรือว่าฟันน้อยไปไม่น่ากระโดดฟันเลย เฮ้ยเชื่อ อืมทำอะไรน้องทำอะไรน้อง ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีในระดับหนึ่งไม่ใช่ขอยืมพระพี่เอกหน่อยนะครับ โอ้ติดเหรอ ติดเหรอจ๊ะ อือหือโอ้โห โหดสัตว์อะ ใกล้ละ ตามสเต็ปเนี่ยใกล้ตายมันจะขี้ขี้โกงครับตามสเต็ปของเอ่อพวก โจรใจร้าย ไป ว้าว อะไรเนี่ย จะมาเป็นนาวิกโยธินไงกิ้งจังเลยโอ้ โอ้ เฮ้อ เฮ้อ หายเลย อีกแค่ดวงเดียวมันชักจะยากเกินไปแล้วนะหัวใจนี่มันจะหมดแล้ว เอาหัวใจหน่อย เฮ้ย โดนโดนได้ไงวะอือหือมา อืมไงเงบไงเงบอย่าพึ่งขึ้นไว้อย่าพึ่งขึ้นอืมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไง ผ่านคาซีนะครับ อันนี้หน้าตาเหมือนซารอนเลยอะค่ะ ถ้าใครดูใน The Lord of the Ring ก็จะรู้จัก
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
เอา พี่ชายดาบหักหรือเปล่า แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับ
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Isildur, hurry! Follow me.
ว่าแล้วไปกูหาเก่งสีดำไม่เจอ
เฮ้ยไปช่วยแคสเกมหน่อย
โอ้ยจะตาย โอ้
ขอโทษที่มาช้า
แม่หมดน้ำไปสี่ขวดแล้วเนี่ย
ขอโทษเดียวที่มาช้าครับก็ไปแบบเมื่อกี้ไอ้คุณบ้ามันมาแล้วมันหลงทางครับ สะใจชิบหายเลยอ่า เล่นบอสัตว์
มาดีไซน์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เล่นก่อนก็ได้
เออ
หัวพักก่อนเปิดแอร์เลย
เปิดดิเรากูเปิดก็ได้ น่าสงสารเลย
จะตาย
เหี้ยการบ้านยังไม่ได้ทำเลย
ทำบ้าอะไรวะ
แม่งพวกจงพวกจีนกูยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยทำแม่งเหรอไอ้สัส
ไอ้สัตว์ไหนบอกยับขาจีนไง ยังไม่โคตรประชดเลย ตรงนี้มัน อืม
เนี่ยตังค์มาร้อยหนึ่งเหลือแบบเหลือหกสิบบาทเองไอ้สัตว์รอวินมอไซค์ก็ไม่มาสักทีหาโคตรยากเลยวินมอไซค์ ไอ้สัตว์
อ่า save เรียบร้อยแล้วไปต่อ
ถ้าวินมอไซค์หายากจังวะ
จะรู้เหรอ
ต้องถามยามแล้วเดินเข้ามาเนี่ย เนี่ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่มันวันนี้มันปิดแล้วมันไม่เห็นมีเก่ง ส้นตีนเลย นี่อะไรเนี่ย
LEGO The Lord of the Ring
ฮัลโหล
ฮัลโหลสัตว์อย่าเล่นนะ
ว่าเราไปทำงานกันก่อนไหม
งานอะไร
สารบ้านกับคำนำ
กูส่งไปแล้ว
อ้าวทำแล้วเหรอ
เออ
ดีแล้วล่ะ กูขอพักก่อน
โอ้โดนลุมโดนลุมเนี่ยอย่าโอ้โอ้โอ้เชี่ยตายไหมนั่นไงสัตว์เอ้ยฉลาดกว่าพ่อมึงตอนเด็กๆ
โง่ คืออะไรอ่ะ
กลัวอะไร อย่าอย่ารายการกูต้องไม่มีคำหยาบไอ้เหี้ย
ยอม เอาไปเลย
หาดิ
ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่เหรอ
เออ
ในนี้เหรอ
เออ
ที่มีลูกหนังเนี่ยนะ
เออ ถ้าเจอก็ดีไปถ้าไม่เจอก็เวรกรรม
เป็นการรื้อ
ทำการหรือ โอ้
เป็นแหวนใช่ไหม
เออ โอ้เชื่อว่าตรงนี้มันฟันได้หรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้น่าจะถ้าจบไปตายแล้ว
เอาคุยได้ด้วยเหรอ
ก็กูแคสอยู่ไอ้เหี้ย
ห้ามด่ากูเลยไอ้ส้นตีน
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ เฮ้ยตรงนั้นมันแบบมันมีความแฟนตาซีอยู่ตรงนั้นนะครับ มันมีกล่องอยู่ที่คนโลภเขาจะต้องไปเอา
มึงคุยกับใครอ่ะ
ไอสัตว์กูแคสเกมโอ้ ไม่เข้าใจชาวแก๊งเลยเฮียมึง
แม่เหี้ยมันเต็มไปหมดเนี่ยไหน
ไอ้ตรงนั้นมันไม่เอาไงวะอ๋อสงสัยยังเอาไม่ได้ครับต้องจบไปสักหนึ่งตา หนึ่งรอบ
ไม่ได้ถาม
หนึ่งไอ้สัส ไปแล้ว ไม่อยู่นะ
นี่มึงนั่งเล่นคุยคนเดียวเลยเหรอ
ไอสัตว์กูเพิ่งแคสเมื่อกี้เอง แม่งแบบ มึงไม่เข้าใจแบบว่าแบบคนที่เขาอยากแคสเกมเหรอ
กูไม่อินดี้เว้ย
อินดี้อะไรวะ
จบป่ะ
กบเก็บให้กูด้วย อู้น้ำแตก เออตายแล้วตังค์ไม่ลดแม่งดีว่ะ
ไหนตากูสวยแล้วล่ะ
<laughs> น่ารักอะ เฮียคิดได้ไงวะไปต่อครับ แอะ
หาต่อครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ โอ้เก็บเก็บตังค์เก็บตังค์ไอสัตว์เพทูกูจะลืมมาหาป้าป่ามึงเหรอ
เอายัดแม่งสายแม่งติดมาไอ้ส้นตีน
อันนี้ต้องเปลี่ยนตัวแน่เลยแล้วก็ชู
ที่ไหนไม่ชอบเล่นเลโก้นี่หว่า
เอาไอสัตว์ถ้ามันกูไม่ชอบกูจะซื้อเกมมันมาเล่นน้ำเพื่อขีอะไร
แม่งซุปตี้นี่หว่า
อันนี้น่าจะฟันไม่ได้แล้วต้องถอยไปข้างล่างคึบ โอ้เรียบร้อย
ได้เดี๋ยวมึงมาช่วยกูเก็บนะ
ไอสัตว์ลื้อเองก็ต้องเก็บเองเดี๋ยววะ
ช่วยกูด้วยดิเหี้ย
โอ้โหเหี้ยมึง
ของเล่นครัวอะไรมึงเนี่ย
ของเล่นอะไร
ไอสัตว์นี่มึงจะเป็นอยู่ในเรื่องแจ็คสเปโร่เหรอฮะ
ไม่ใช่
แม่ขังเรือไว้ในขวดอะไอสัตว์
ไม่ใช่เฮียนั่นมันแบบอะไรวะตอนที่พี่กูเขาได้รับยศไงยศจ่า เขาเป็นของเป็นของที่ระทึกมาให้
ระทึก
ระทึกขวัญเลย นั่นนั่นนั่นโซนเลยโซนเลยเฮียไปต่อครับอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันเก็บตังค์ด้วยความน่าเลือด อืม ว่าจะเล่นแบบไม่ตายแล้วกูตายไปสองตัวแล้วไอ้เหี้ย โอ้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 อู้ภูเขาไฟกลายเป็นโกครันช์ไม่ใช่ไปหมูเฮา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 ไอสัตว์เล่นยูกิกูอีกแล้ว
หาเวทดีก่อนละกัน
ช่วงนี้ผมถือว่าฮิตมากเลยนะถ้าผมลงคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนคนไหนที่เอ่ออยู่ในมหนึ่งทับสามจะด่าจะว่าอะไรขอด่านะฮะ มึงเล่นยูกิกันเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าเอ่อไอพวกเอ่อกลุ่มสามเนี่ยนะที่เรียนวันเสาร์เนี่ยเล่นยูกิให้ครูเห็นจนครูเขางงเติบเลยได้ข่าวมาอะไรนะพลัง <laughs> ที่มึงเข้า
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ที่เข้าสายแล้วครูเขาด่าว่าวะที่กูมาไม่ทันอ่ะ เหี้ย โคตรโหดอ่ะเอ้ยประตูตังก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าตังสำคัญที่สุดครับจัดไปให้ครู
ไม่มีเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเนี่ยในเนี้ย
โก้คลันว่ะ
ในนี้มีปะเนี่ยเผื่อมีปะเนี่ย
หาไปดิ
มึงเคยเก็บไว้ในนี้ปะเนี่ย
ไม่เคย เอ๊ะตรงนี้มันฟันไม่ได้ต้องหาตัวมึงอย่าลื้อออกมาเยอะได้ไหมมึงลื้อแล้วมึงเก็บด้วยนะ เก็บตังค์ เอาโทษโทษโทษ
โอ้ยไอ้นี่มาเก็บด้วย
มาเก็บที่อะไรนะของพี่กู เย็ดได้เหรียญเต็มแล้วเว้ย อู้อู้อู้เอาเอาเหรอ
เฮ้ยหัวตัวเหี้ยนี่มาไหนน่ะ
ฮะ
หัวตัวเหี้ยเนี่ย
หัวตัวเหี้ย ไม่รู้ เราต้องข้ามไฟนี่ไป ไปแล้ว ไม่ มึง รีบไป
เดี๋ยวนี้ค่อยทำการรื้อที่หลัง
But the hearts of men
เออ
แม่งน่าสงสัย
อ้าวเฮียลงชามกูแล้วนะไอ้เฮียอ้าวโอ้โหไอ้เฮียบาส เก็บเลยอยู่ข้างในล้างให้กูด้วย
ล้าง พ่อแม่มันกลับมากี่โมง
โอ้ยาว
นานนะ โอเคกูใช้เวลา
ไอ้เฮียบาส มึงรู้
โถไหนมึงก็เก็บให้กูหน่อยก็ได้แม่มึงรู้ไหมกูลำบากกว่าจะมาบ้านมึงแค่ไหน
Betraying Isildur to his death.
ไอ้สัตว์
ปิดบ้านให้เรียบเปิดบ้านให้
And some things
ซุ้มให้เสียงหน่อย
should not have been forgotten
โอ้โหไอ้เหี้ย กูต้องล้างตัวใหม่กูสุดที่รักของ
were lost.
กูเนี่ย
For two and a half thousand years, the ring passed out of all knowledge.
แม่งทำ ลงจานข้าวแกงกู สาดแดกไม่อย่าง สบายใจ
โถเย็ดแม่
Until
เด็กที่แม่งเล่นไพ่
ไพ่เหี้ยอะไรกูซื้อ
ไอ้ส้นตีนมีไฮโลด้วย
กูชอบกล่องมันเฉย ไอ้ชิบหาย
กูขอเถอะ กล่องอะ
the ring
ไม่ให้กูซื้อมาตั้งแพงตังกูเอง
เท่าไหร่
into the tunnel
ร้อยเก้าสิบเก้า
เย็ดแม่แค่เราต้องกล้ามึงจะทำเป็นพูดเลยไหน
ร้อยเก้าสิบเก้านี่ ทั้งชีวิตของกูเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
Five hundred years of poison in mine.
จ้ะ
มึงไม่รู้หรอว่าทั้งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหา
But something happened then
ตั้งเก้าสิบเก้า
the ring did nothing.
มาแสนนาน
ไอ้สัตว์เก้าสิบเก้าแสนนานไหนจะได้แดกอันเนี้ย
By the most unlikely creature imaginable.
ยิ่งเมื่อยๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวมึงอยากแดกถั่วไหมแซ่
ไม่อยากแดก
A hobbit,
โอ้แล้วก็เด็กน้อยก็ได้ไปเจอแหวน
Bilbo Baggins of the Shire.
นะครับ ด้วยความน่าจะดีในระดับหนึ่ง
เฮ้ยนั่นมันแหวนมันกูเล่นนี่หว่ามึงไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มองก็ให้พ่อมึง ไอสารนี่ค้นออกมาทั้งโคนเลยเหี้ย เยสเยส level complete free play unlock
ไหนมึงหยุดเล่นเกมแล้วมาช่วยหมาก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหี้ยหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเวลาเล่นจบแล้ว เอ่อ อะไรนะ achievement มันถึงไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมเล่นที่จากที่บ้านย่าไปสักหนึ่ง
ทำไมไม่พูดคำหยาบมั้งวะ
สักหนึ่งน้ำใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ทำให้ผมปลดล็อกไปมาสามอันแล้ว เล่นจบไปสองด่าน มันก็เลยไม่ขึ้น
ไหนมึง ไหนมึงด่ามึงดิ
มันเลยไม่ขึ้น ด่าละด่ามึงไอ้เหี้ย
สัตว์ ด่าเหมือนในหนังเลย ที่ด่าเสียงนะเมื่อกี้นะเหมือนในหนังเลยไอ้สัตว์
เออ ขึ้นเสียงเหรอนั่นคือเสียงเหรอไอ้สัส ว้าว
เอาไปหนึ่งน้ำ
ชักว่าว เย่ได้ทั้งสองอัน
กะโหลกเป็นกูกูเล่นกูได้สิบอันเลย
อ่ะครับไหนๆก็จบเป็นสักหนึ่งด่านแล้วก็
มาช่วยกูหาเลย
ขอบ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ